ท่อน Hook การเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล รกแผ่นดิน ภัยคุกคามไทย ใต้เงื้อมมือพรรคกลิ้งกลอก หลอกเด็ก ย้อนแย้ง ภัยอันตรายเหนือภัยอื่นจากก๊วนนักการเมืองสายล้มล้างสถาบัน ตั้งแต่ผมเกิดและเติบโตมาบนผืนแผ่นดินไทยจนอายุแตะเลขห้า ยังไม่เคยเจอนักการเมืองที่กล้าเปิดหน้าเป็นปฏิปักษ์และเดินหน้ากระทำชั่วช้ากับสถาบันเบื้องสูง อันเป็นที่รักของคนไทยได้เท่ากับนักการเมืองของพรรคสีส้มเลย อดีตที่ผ่านมาถ้าจะมีนักการเมืองสักคนแหลมออกมาในทางดูหมิ่นสถาบันก็มักจะเป็นไปในเชิงไม่ตั้งใจ พลั้งเผลอไม่รอบคอบในคำพูด รู้เท่าไม่ถึงการ และนานทีจะโผล่มาให้เห็นแค่คนสองคน ก็หายเงียบไปนานจนลืม แต่จะไม่มีการแสดงออกในทางถ่อย ลามปาม จาบจ้วง หรือจริงจังถึงขั้นร่วมสมคบคิดกับต่างชาติ หวังล้มล้างการปกครองไทย และเมื่อถูกจับได้ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลจนโดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง ก็จะพลิกลิ้นตลบตะแลงว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นหาใช่การคิดไม่ดีกับสถาบัน แต่เพื่อเจตนาหวังดีให้สถาบันไปได้ดีกับความเป็นอยู่ของคนไทย คงมีแต่สมองในระดับเกินควายเท่านั้นที่ยังเชื่อฝังชีพบอดสนิททั้งสายตายันหัวใจ ทุกการกระทำของพรรคสีส้ม ซึ่งเป็นสีเดียวกับเปลวเพลิงระอุในขุมนรก ไม่เคยกล้าหาญยอมรับต่อการกระทำของตัวเองแบบแมนๆสักครั้งเดียว เป็นต้องดิ้นหลบเล้นให้ตัวเองดูดี ราวกับว่าประชาชนนอก สิบสี่ ล้านเสียงที่ไม่ได้เขลาบาปและหลงของใหม่นั้น กินหญ้าแทนข้าว การกระทำย้ำๆซ้ำๆที่ทำกันเป็นขบวนการหวังล้มล้างสถาบันกษัตริย์ฉายภาพความน่ารังเกียจปนความชั่วช้าที่ซุกซ่อนอยู่ในใจจนหมดสิ้น ถ้าจะต้องถูกศาลสั่งยุบพรรคเพราะการกระทำเร็วๆของตนเองก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว แต่ถึงไม่ถูกยุบพรรคด้วยเหตุผลของศาลก็ไม่ได้หมายความว่านักการเมืองที่กระหายการล้มล้างการปกครองเช่นนี้จะหลุดลอดภาพลักษณ์เร็วๆนี้ไปได้เลย คนไทยที่ไม่กตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์ผมพอจะเข้าใจได้ แต่คนไทยที่ถึงขนาดคิดล้มล้างการปกครองสถาบันกษัตริย์ก็คือคนไทยที่เนรคุณต่อแผ่นดินชาติของตัวเอง เจองูพิษเจอตำรวจชั่วและเจอโจรพร้อมๆกับเจอนักการเมืองที่อกตัญญูต่อสถาบัน บางคนอาจจะเลือกตีงูพิษต่อยตำรวจชั่วหรือกระทืบโจรก็ตามแต่ แต่สำหรับผมไม่มีสิ่งใดจะน่ารังเกียจและเป็นอันตรายไปกว่านักการเมืองที่คิดล้มล้างสถาบัน คนจำพวกนี้อยู่ไปก็รกแผ่นดิน แจ็ค ลาเซล